ถ้าเรื่องเงินน่ะมันเป็นคำตอบของพวกมึง กูว่าพวกมึงยุบวงเหอะ โน่นเวที ที่ที่มึงจะวัดดวงของมึง มันอยู่บนนั้น
สวัสดีครับ ผมเต้ปิติศักดิ์เยาวนานนท์นะครับ รับบทเป็น เขาเรียกว่าพี่ออส carabao แล้วกันครับ การฝึกเบสของผมเนี่ยมันไม่ได้ฝึกแค่ว่าเอาละเล่นให้เป็นคอร์ดนี้คอร์ดนั้น แต่ว่าเราต้องเรียนถึงลักษณะของพี่ออสด้วย ลักษณะของการโยกแบบในแบบฉบับของเขา ผมคิดว่าผมเป็นพี่ออสได้เหมือนกันนะ <laughs> แต่ฝีมือไม่ถึงพี่ออสนะ เราจะพยายาม ทำให้ดีที่สุด ผมรู้สึกว่านี่มันคือความยิ่งใหญ่ครั้งแรกในชีวิตของผม ที่ได้ทำงานภาพยนตร์ที่เป็นตำนานของประเทศไทย ถ้าพูดถึง legend นะครับ ตำนาน มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ แน่นอน ผมคิดว่าคนที่จะได้ดูภาพยนตร์เรื่อง Youngbao เรื่องนี้ จะได้รู้ถึงจุดเปลี่ยนสำคัญที่ ทำให้มีตำนานของเพลงเพื่อชีวิตมาจนถึงปัจจุบันนี้ และก็สร้าง แรงบันดาลใจสร้างสิ่งดีๆต่อไปให้กับประเทศไทยให้กับโลกของเราได้อีกมากมาย เพราะฉะนั้นฝากไปด้วยนะครับ Youngbao The Movie ครับ
สวัสดีนะครับผมแบงค์ปวริศมงคลวิสิทธิ์นะครับรับบทเป็นพี่เขียว carabao นะครับผม คือพี่เขียวว่าจะเป็น คนที่ เอ่อเหมือนกับเหมือนกับบุกเบิกก่อตั้ง วง carabao มากว่าจะมาเป็นความสำเร็จของวงเนี่ยมันมันยากมากครับผมถ้าได้ดูจะได้แรงบันดาลใจตรงนี้เยอะมากคิดว่าถ้าเผื่อใครได้เข้าไปดูเรื่อง Youngbao จะได้ทั้งความบันเทิงแล้วก็ความสนุกสนานแล้วก็ดนตรีมุกที่หักมุมความ เท่ความอะไรมันรวมครบรสหมดเลยครับผมความเป็นเพื่อนความเป็นเพื่อนก็คือคิดว่ากว่าจะมาได้จุดนี้ก็ต้องต้องผ่านอะไรมากมายกว่าจะมาประสบความสำเร็จนะครับก็ ฝากภาพยนตร์เรื่อง Youngbao ด้วยแล้วกันนะครับผมก็ถือว่าเป็น หนังที่เป็นตำนานของวงดนตรีเพื่อชีวิต carabao นี่เกิดมาเป็นยังไงเกิดจากอะไรเขาประสบความสำเร็จได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมครับอย่าลืมครับ Youngbao มันเพราะแน่นอนครับ
พี่ไพรัตเพิ่มฉลาดนะครับเป็นมือเบสคนจะรู้จักตัวพี่ไพรัตจริงๆเนี่ย ยุคนี้แทบจะไม่มีแล้วจะรู้จักพี่ออสมากกว่า มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำยังไงจะให้ดีที่สุด และเป็นตัวพี่ไพรัตให้มากที่สุดการได้มาเล่นเป็นพี่ไพรัต การมาเล่นเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง carabao เนี่ยถือว่าเราตัวผมเองเนี่ยผมถือว่าผมได้รับเกียรติอันนี้เป็นอย่างมากนะครับ เขาอยู่มาได้ยังไงจนถึงสามสิบปี แล้วมีเพลงเพราะๆเกิดขึ้น หลายๆเพลงนะครับที่ เป็นสิ่งที่เราได้ฟังได้ยินกันมานานแล้วนะครับ มันเป็นมายังไง ถึงได้ชื่อว่า carabao คนที่ได้ไปเสพหรือได้ไปดูเนี่ยถือว่าได้ เรียกว่าได้กำไรดีกว่า นะครับหนึ่งได้ได้ทั้งฟังเพลงได้ทั้งเจอศิลปินที่เป็นมืออาชีพในด้านของดนตรีจริงๆมาเล่น แล้วเราได้เห็นว่ามีการพัฒนายังไงในเรื่องของแนวทางของวง carabao ที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ย
เปียรักนะครับผมได้รับโอกาส เล่นบทเป็นพี่เล็ก carabao ปรีชาชนะภัยครับผม character ของพี่เล็กที่ทุกคนรู้จักก็คือจะเป็นคนนิ่งๆ นิ่งไม่ยิ้ม แต่พอไปศึกษาไปมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับพี่เล็ก กลับว่าเป็นพี่เล็กเป็นคนที่พูดจาคุยสนุกมากคนหนึ่งครับท่าทางการยืนการเดินเราก็พยายาม รวมถึงการแกะเพลงด้วย สไตล์การเล่นผมก็ไม่ได้ใช้ pick ก็ใช้นิ้วตามพี่เล็กอะไรเงี้ย นึกไม่ออกแล้วว่าใครจะมาเล่นบทนี้นี่เป็นบทของผมแหละ ผมจำได้ครั้งแรกที่ผมรู้จัก carabao คือวันที่น้าผมซื้อ เทป carabao ห้าห้าม้วนติดกันที่เรียงเป็นเขาควายครับและเพลงแรกที่ผมชอบที่สุดเลยคือยายสำอางครับผมเอิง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 เอยว่านี่พกพเนจร ฝากหนังเรื่อง Youngbao ด้วยนะครับผมเพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้เห็น ภาพแบบนี้บ่อยๆ มันคงมีครั้งเดียวแหละครับมันน่าจะได้อารมณ์เหมือนกับคุณออกไปทัวร์กับวง carabao ในยุคที่เขา กำลังหนุ่ม Youngbao ครับผมฝากด้วยครับ
ครับผมสวัสดีครับ ชื่อบอมนะฮะธนาเอี่ยมนิยมนะครับ ก็ได้รับบทเป็นน้าแอดครับน้าแอด carabao ก่อนเข้าฉากก็จะมีการทำสมาธิเพื่อเพื่อเพื่อให้อินเพื่อให้แบบว่าองค์ลงนะฮะจะได้เป็นน้าแอดคือน้าแอดเขาเป็น นะตำนานแล้วความนิ่งนะฮะก็คือต้องนิ่งเพิ่มขึ้น แล้วก็สายตาต้องมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจท่าทาง กิริยาท่าทางการพูดการร้องพูดน้อย แต่ก็มีอะไรให้คิดในคำพูดเยอะ ซีนประทับใจก็คือเกือบทุกซีนเลยขึ้น concert สนุกมากเพราะพี่ๆทุกคนอยู่กันครบเลยฮะแล้วก็ ทุกคนก็เล่นจริงซ้อมจริงตั้งใจกันจริง ๆ ก็เลยผมเลยคิดว่ามันสนุกแล้วก็ประทับใจตัวผมด้วยครับครับผมก็ฝากภาพยนตร์เรื่อง Youngbao ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆเอ่อ carabao ทุกคนนะฮะผมคิดว่าเรื่องนี้ ทุกคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้หรือว่าแฟนใหม่ หรือคนที่เพิ่งรู้จัก carabao เนี่ยไม่ควรพลาดจริงๆครับหนังเรื่องนี้ผมการันตีเลยครับว่าสนุกแน่นอนครับผม
ผมจุลจักรจักรพงศ์นะครับ ผมเล่นเป็นพี่เทียรี่เมฆวัฒนา อ่านี่เป็นการชักชวนจากเจ้าตัวเลยครับ <coughs> วันหนึ่งก็มีสายเข้ามา เฮ้ยเล็กมึงต้องเล่นเป็นกูนะ ก็เขาก็เป็นบุคคลสำคัญในการเจริญเติบโตของผมในฐานะนักดนตรีก็ได้เรียนรู้ อะไรจากเขาเยอะผมก็เก็บไว้ตลอดชีวิตเลย พอผู้ชายคนนี้จะโทรมาเรียกรับใช้ผมเนี่ยมันไม่มี มันไม่ต้องผมไม่ต้องคิดเลยผมก็ครับพี่ พี่เจอรี่เขาจะเป็นคนพูดนิ่มๆอ่าจะไม่ค่อย โวยวายหรือโชว์พาวถือว่าหูเรื่องหูและสัญชาตญาณทางดนตรีเนี่ยถือว่า เป็นระดับชั้นสูง เรากำลังสร้างภาพ ภาพ ที่คงจะคงจะอยู่กับคนอีกนานนะครับ บางทีผมก็ลองนึกถึงว่า ยี่สิบ ปีจากวันนี้คนภาพที่คนจำของ carabao มันอาจจะเป็นหนังเรื่องนี้ก็ได้ ฝากหนัง Youngbao ด้วยนะครับลองดูหนังดนตรีเกี่ยวกับวงตำนานของเมืองไทยนะครับ ผมก็ภูมิใจมากที่ได้มา ร่วมกับโปรเจกต์นี้แล้วหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนคงจะสนุกและเพลิดเพลินไปกับมันนะครับ
สวัสดีครับผมรายงานตัวครับผม ต๊อกสุปกรณ์ครับผมรับบทเป็นอาจารย์ธนิตครับ ดูแล้วนั่นก็เป็นคนที่ขี้อำและอำขาดด้วยนะครับความสามารถสูงนะครับก็เล่นดนตรีได้หลายชิ้นนะครับก็ต้องไปเรียน ขลุ่ยเพิ่มนะครับแล้วก็ คีย์บอร์ดนะครับเป็นอะไรที่ ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ เหมือนเป็นเพลงเวลาเราไปต่างประเทศโชว์เพลงให้กับ ชาวต่างชาติเราก็โชว์เพลง carabao อยู่มีปัญหาอะไรอยู่บอก carabao สิ รับรอง เดี๋ยวเขาก็เร่งทำกันขึ้นมา carabao บอกว่าเนี่ยนะท่อแตกมีคนตกลงไปฝรั่งเหรออ้าวเราร้องเป็นเพลงแล้วเขาก็มีการจัดการขึ้นมามีการรณรงค์ก็เหมือนกับว่า carabao เหมือนกับเพลงที่เป็นตัวแทนเลยเวลาเราไปเจอประเทศอื่นๆยังไงก็ บันทึกที่ยิ่งใหญ่นะครับของวงการเพลงเมืองไทยนะครับถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ทีเดียวนะครับก็หลายๆแง่มุมนะครับที่ทุกๆคนอาจจะไม่รู้นะครับ คุณอาจจะคุยกับใครไม่รู้เรื่องนะครับถ้าคุณไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับ Youngbao ครับ
สวัสดีครับผมเต๋าสมชายเข็มกัดนะครับ หรือพี่เป้าครับอำนาจลูกจันทร์ ผมมีความสุขมากที่ผมได้มารับบทนี้เป็นความภาคภูมิใจ เพราะว่าผมคนอย่างผมคงไม่ได้พูดอะไรแบบสองแบบ แต่จะบอกว่ามันทำให้ ช่วงหนึ่งของชีวิตผม ได้รู้จักดนตรี รู้จักคำว่าเพื่อนผมเชื่อว่า พี่เป้าได้ได้ถ่ายทอดอะไรบางอย่างให้กับผมผมไม่เคยเล่นดนตรีเลย จนมาวันนี้ผมผมสามารถตีกลองแพทเทิร์น ได้อาจจะไม่ได้เก่งนักหนาแต่ แต่ผมดีใจครับภูมิใจมากขอบคุณมากครับพี่เป้า บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป แต่แต่แต่เต้าแต่แต่แต่เต้าแต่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 เต้า เป็นความรู้สึกที่ดีเป็นมิตรภาพ ผมอยากจะบอกว่าหวังว่านะครับ ทุกคนจะชอบ ในงานของพวกเรา Youngbao ครับ